รรเสริญพระเจ้า ขอกำลังใหม่ชีวิตใหม่พระพรใหม่พระองค์เจ้าค่ะ คูณขึ้นมาในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์มองเห็นทุกหัวใจ ที่รักและสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ฮาเลลูยา พระสิริ ของพระองค์ ท่วมท้นล้นไหล พระองค์กระทำการนั้น ยิ่งใหญ่ ทรงจุดไฟ ความเชื่อ ในหัวใจ ฮาเลลูยา ให้เราสรรเสริญพระเจ้า เรียกพระนามของพระองค์ในใจของเรา ยาเว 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 ราฟา ยาเว ชิเร ยาเว ชาดาย ยาเว อาโดนายเราอยู่ที่พระบัลลังก์ของพระเจ้า อายาเว อาโดนาย ยาเว ชาดาย ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์รู้จักชื่อข้าพระองค์ทุกคน ยาเว ฮาเลลูยา ราฟา เอโลฮิ ชาดาย ชิเร อาโดนาย ขอทรงสำแดง พระองค์ฮาเลลูยา ขอสำแดงพระองค์ท่ามกลางเราพระองค์เจ้า ยา เว ราฟา เอโลฮิ ชาดาย ชิเร อาโดน ขอทรงสำแดงพระองค์ ขอทรงสำแดงพระองค์ ขอทรงสำแดงพระองค์ฮาเลลูยาให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเวลานี้พระองค์ทรงอยู่ที่นี่กับเรา พระองค์ทรงเป็นพระยะโฮวาจิเร ผู้เลี้ยงดู เจ็บป่วยณที่ใด จะไม่มีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ในกายของเราอีกต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระยะโฮวาจิเร พระยะโฮวาราฟา เป็นทั้งผู้เลี้ยงและเป็นผู้รักษาเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอเพิ่มพูนทั้ง กำลังกายกำลังใจ และเศรษฐกิจทั้งหลายให้กับเราทั้งหลายด้วยพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา ขอเทการเจิมลงมา